ลำดับถัดไปนะคะก็คืออาจารย์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับความรู้ทั่วไปของแต่ละประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีทั้งหมด 11 ประเทศนะคะ ประเทศแรกได้แก่ประเทศกัมพูชานะคะ ที่ตั้งนะคะทิศเหนือติดกับประเทศลาว และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ทิศตะวันออกติดกับประเทศเวียดนาม ทิศตะวันตกติดกับภาคตะวันออกของประเทศไทย ทิศใต้ติดกับอ่าวไทย ภูมิประเทศมีทั้งที่ราบลุ่มที่ราบสูงและภูเขา พื้นที่ภูมิประเทศคล้ายอ่างน้ำนะคะ สภาพภูมิอากาศเป็นแบบมรสุมเขตร้อน มีฝนตกชุกยาวนาน ระบอบการเมือง มีระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เศรษฐกิจนะคะ กัมพูชาเนี่ยเป็นเมืองเกษตรกรรม อาชีพหลักคือเกษตรกร ปัจจุบันเนี่ยมีนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจและส่งเสริมต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในพื้นที่ในประเทศนะคะ 2. ประเทศพม่า ทิศเหนือนะคะ ติดกับประเทศจีน ทิศตะวันออกเฉียงใต้ติดกับประเทศลาวและประเทศไทย ทิศตะวันตกติดกับประเทศอินเดียและบังกลาเทศ ทิศใต้ติดกับทะเลอันดามันและอ่าวเบงกอลนะคะ ภูมิประเทศเป็นประเทศที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของภูมิภาคนี้นะคะ ตั้งอยู่ตามแนวอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามัน สภาพภูมิอากาศเป็นภูมิอากาศแบบเขตร้อน แบบมีมรสุมบริเวณชายฝั่งทะเล และลุ่มปากแม่น้ำจะมีฝนตกชุก เขตส่วนกลางอากาศร้อนและแห้งแล้ง ส่วนเทือกเขาเนี่ยมีอากาศหนาวและแห้งแล้ง ระบอบการเมืองนะคะ มีระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุข เศรษฐกิจนะคะ มุ่งด้านเกษตรกรรม และในปัจจุบันก็จะมีการเพิ่มภาคอุตสาหกรรมและภาคการบริการเข้าไปนะคะ 3. ประเทศลาวนะคะ ทิศเหนือติดกับพม่า และมณฑลยูนนานของประเทศจีน ทิศตะวันออกติดกับประเทศเวียดนาม ทิศใต้ติดกับกัมพูชา ทิศตะวันตกติดกับประเทศไทย ภูมิประเทศเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีพื้นที่ส่วนใหญ่90%เป็นเขาและที่ราบสูง สภาพภูมิอากาศอยู่ในภูมิอากาศเขตร้อน มีลมมรสุมแต่ไม่มีลมพายุสำหรับเขตภูเขานะคะ ภาคเหนือและเขตเทือกเขา อากาศมีลักษณะกึ่งร้อนกึ่งหนาวนะคะ ระบอบการเมือง มีระบอบการปกครองแบบสังคมคอมมิวนิสต์นะคะ ซึ่งทางการลาวใช้คำว่าระบอบประชาธิปไตยประชาชน โดยมีพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเป็นองค์กรชี้นำประเทศนะคะ เศรษฐกิจ มีการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ในด้านอุตสาหกรรม และอุตสาหกรรมพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นสาขาหลักที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ 4. ประเทศเวียดนามนะคะ ทิศเหนือติดกับประเทศจีน ทิศใต้ติดกับอ่าวไทย ทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดกับประเทศกัมพูชา ทิศตะวันตกติดกับประเทศลาว และทิศตะวันออกติดกับทะเลจีนใต้และอ่าวตังเกียนะคะ ภูมิประเทศมีที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่2ตอนนะคะ คือตอนเหนือเนี่ยเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำแดง และตอนใต้เนี่ยเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ สภาพภูมิอากาศเป็นแบบมรสุมเขตร้อน ทำให้มีโอกาสรับลมมรสุมและพายุหมุนเขตร้อน จึงมีฝนตกชุกในฤดูหนาวนะคะ ระบอบการเมืองการปกครองแบบพรรคคอมมิวนิสต์ที่เป็นองค์กรที่มีอำนาจสูงสุดเพียงพรรคการเมืองเดียว เศรษฐกิจนะคะ มีการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ ได้แก่ภาคบริการ ภาคอุตสาหกรรม และภาคการก่อสร้างนะคะ 5 ประเทศมาเลเซีย ทิศเหนือติดกับประเทศไทย ทิศตะวันออกติดกับทะเลจีนใต้ ทิศใต้ติดต่อกับช่องแคบยะโฮ ซึ่งกั้นระหว่างประเทศมาเลเซียและก็สิงคโปร์นะคะ ทิศตะวันตกติดต่อกับทะเลอันดามัน และช่องแคบมะละกา ซึ่งกั้นระหว่างมาเลเซียกับเกาะสุมาตราของอินโดนีเซียนะคะ ภูมิประเทศเป็นป่าไม้ ภูเขา หนองบึง ประมาณ70%ของพื้นที่นะคะ ที่ติดกับมหาสมุทรอินเดีย และช่องแคบมะละกาเป็นพื้นที่ราบลุ่ม สภาพภูมิอากาศนะคะ ลักษณะภูมิอากาศเนี่ยคล้ายคลึงกับภาคใต้ของประเทศไทย ระบอบการเมืองนะคะ ใช้ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย เศรษฐกิจนะคะ ผลิตไฟฟ้าจากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเป็นหลักค่ะ ต่อมาก็คือประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็คือเป็นหมู่เกาะอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกนะคะ โดยไม่มีพรมแดนติดกับประเทศใดเลย ทิศเหนือและทิศตะวันตกติดต่อกับทะเลจีนใต้ ทิศใต้ติดกับทะเลมินดาเนา ทิศตะวันออกติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ลักษณะของภูมิประเทศก็คือเป็นหมู่เกาะของเทือกเขาหินใหม่ ทำให้มันเกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดอยู่บ่อยครั้งนะคะ สภาพภูมิอากาศอยู่ในพื้นที่มรสุมเขตร้อนมี 3 ฤดูกาลนะคะ ได้แก่ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวนะคะ ระบอบการเมือง ระบอบประชาธิปไตยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข เศรษฐกิจ โดดเด่นในกิจการรับจ้างบริหารในระบบธุรกิจนะคะ ประเทศต่อมาก็คือประเทศสิงคโปร์นะคะ ทิศเหนือติด กับช่องแคบยะโฮ ทิศตะวันออกติดกับทะเลจีนใต้ ทิศใต้ติดกับช่องแคบสิงคโปร์ ทิศตะวันตกติดกับช่องแคบมะละกานะคะ ภูมิประเทศก็คือ มีพื้นที่รวมเนี่ยประมาณ 699.4 ตารางกิโลเมตรเองนะคะ ซึ่งเทียบเท่ากับจังหวัดภูเก็ตของประเทศไทยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่มีพื้นที่เล็กมากๆนะคะ สภาพภูมิอากาศก็คืออยู่ในเขตมรสุมทำให้มีอากาศอบอุ่นเกือบตลอดทั้งปีนะคะ ระบอบการเมืองนะคะเป็นระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย เศรษฐกิจก็คือเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินที่ดีที่สุด มีท่าเรือที่ติดระดับโลก และถูกจัดให้เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนสินค้าต่างชาติที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 4 ของโลกนะคะ ต่อมาก็คือ ประเทศบรูไนดารุสลามนะคะ ก็คือตั้งอยู่บน เกาะบอร์เนียวในทะเลจีนใต้ ทิศตะวันตกและทิศตะวันออก และทิศใต้ติดกับประเทศมาเลเซีย ทิศเหนือติดกับทะเลจีนใต้นะคะ ภูมิประเทศก็คือ โดยทั่วไปพื้นที่ร้อยละ พื้นที่ทั่วไปของบรูไนนะคะ 70%เนี่ยเป็นป่าไม้เขตร้อนที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเลและหุบเขา ลักษณะพื้นที่บริเวณชายฝั่งเนี่ยเป็นพื้นที่ราบ สภาพภูมิอากาศนะคะก็คือเป็นแบบร้อนชื้น มีฝนตกชุกตลอดทั้งปี ระบอบการเมืองก็คือระบอบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ โดยมีสุลต่านเป็นผู้ปกครองสูงสุดนะคะ เศรษฐกิจก็คือเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับ 3 ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ลำดับถัดมาก็คือประเทศอินโดนีเซียนะคะก็คือที่ตั้งเนี่ยอยู่ระหว่างคาบสมุทรอินโดจีนกับทวีปออสเตรเลียและระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะทิศเหนือติดต่อกับช่องแคบยะโฮทิศตะวันออกติดกับทะเลจีนใต้ทิศใต้ติดต่อกับช่องแคบสิงคโปร์ทิศตะวันตกติดต่อกับช่องแคบมะละกานะคะภูมิประเทศก็คือมีลักษณะคล้ายพระจันทร์หงายครึ่งซีกมีพื้นที่นะคะ 5,193,250 ตารางกิโลเมตรหรือใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ 10 เท่านั่นเองนะคะสภาพภูมิอากาศโดยทั่วไปเนี่ยมีอากาศแบบร้อนชื้นแบบศูนย์สูตรระบอบการเมืองนะคะก็คือเป็นแบบการปกครองแบบประชาธิปไตยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขเศรษฐกิจก็คือมุ่งในเรื่องของด้านภาคการเกษตรประมงป่าไม้อุตสาหกรรมและก่อสร้างและก็ภาคบริการนะคะ10นะคะคือประเทศไทยนะคะที่ตั้งทิศเหนือติดต่อกับพม่าลาวทิศใต้ติดต่อกับประเทศมาเลเซียทิศตะวันออกติดต่อกับลาวและกัมพูชาทิศตะวันตกติดต่อกับพม่าภูมิประเทศนะคะมีรูปร่างเหมือนขวานโบราณ มีทั้งพื้นที่ราบสูงพื้นที่ราบลุ่มติดทะเลทั้งสองฝั่งคือฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะคะสภาพภูมิอากาศเป็นอากาศแบบเขตร้อนสามารถแบ่งออกได้เป็น3ฤดูได้แก่ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวระบอบการเมืองการปกครองนะคะก็คือเป็นระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญนะคะเศรษฐกิจก็คือของไทยนะคะก็คือเป็นระบบเศรษฐกิจแบบผสมโดยมีอุตสาหกรรมหลักที่สำคัญอาทิเช่นอุตสาหกรรมแปรรูปนะคะอาหารแปรรูปอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะและประเทศสุดท้ายในภูมิภาคนะคะนั่นก็คือประเทศน้องใหม่นะคะประเทศติมอร์เลสเตนะคะที่ตั้งก็คือทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกติดกับประเทศอินโดนีเซียทิศใต้ติดกับทะเลติมอร์และประเทศออสเตรเลียนะคะภูมิประเทศก็คือจัดเป็นเกาะในกลุ่มอินโดนีเซียเรียกว่าเกาะติมอร์ด้วยเงื่อนไขทางภูมิศาสตร์ที่เป็นเกาะขนาดเล็กนะคะสภาพภูมิอากาศอยู่ในเขตร้อนอากาศร้อนชื้นมีความแตกต่างกันมากระหว่างฤดูฝนและฤดูร้อนนะคะระบอบการเมืองเป็นระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยเศรษฐกิจเป็นประเทศใหม่นะคะในฐานะเป็นประเทศด้อยพัฒนาจึงมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจ3เรื่องหลักก็คือ ในเรื่องของการบริหารจัดการประเทศที่ดีการลดความยากจนและการพัฒนาในเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะซึ่งโดยสรุปของเนื้อหาในวันนี้นะคะที่เราเรียนในเนื้อหาบทที่ในบทเรียนที่1นะคะก็เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีความหลากหลายและความสลับซับซ้อนของประชากรทรัพยากรธรรมชาติการเมืองและการปกครองโดยเป็นเส้นทางการคมนาคมทางการค้าที่สำคัญทั้งทางบกทางน้ำที่ทำให้เกิดความเชื่อมโยงทางด้านการค้าระหว่างภูมิภาคอื่นอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติจนอาจกล่าวได้ว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็คือเป็นภูมิภาคเนี่ยที่เต็มไปด้วยศักยภาพด้านต่างๆและโอกาสทางด้านการค้าระดับโลกได้มากที่สุดค่ะ เนื้อหาในบทเรียนที่1นะคะก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นคำถามท้ายบทนะคะซึ่งอาจารย์ก็จะมีคำถามท้ายบทให้นักศึกษาทำเนี่ยเพื่อทบทวนความเข้าใจนะคะ5ข้อนะคะเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาบทเรียนบทที่1นะคะในลำดับถัดไปก็คือเราจะพบกันอีกในเนื้อหาบทเรียนบทที่2นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ